ให้ตายเถอะ เฮ้ย คือมันตามมาไม่หยุดอ่ะคือทำไงได้ล่ะทีนี้ โอ้โห ผมละเสียวเสียวโกมันวาร์ปมาอยู่หลังมาก
큰 샘 부자다요.
เสียงคือใกล้จังวะ ฮะ จิ๋วเอ๋ยอยู่ข้างหน้าเลยนี่หว่าก็ว่าอยู่ทำไมเสียงมันใกล้ ว้าว โอ้โห โอ้โอ้ยติดสโลว์สิบสองวิ อ้า อ้า โอ้ อ้าโดนไฟไปทีนึงเออ เดี๋ยว เสียงอย่างนี้มันยังอยู่ใกล้อยู่ โอ้ย ยังไม่พออีกเหรอ เดี๋ยว โอ้ โอ้ย ต้องคอยมาจุกมาอะไรอีกอะ โอ้ โห เสียงเพลงทำไมมันกดดันจังเลยวะ หืมอะไรหรอ โห วิ่งเรื่อยๆ มางานนี้ ได้ออกกำลังกายแน่นอนออกกำลังกายยามกลางคืนเนี่ย พอยัง พอยัง โอ้โห มึงจะให้ จะให้กูวิ่งไปอีกนานแค่ไหน ไอ้เปิดได้เหรอ โอ้เสียงใกล้เกินเสียงใกล้เกิน โอ้โหแล้วโคตรเร็ว โอเค ดูหลังเอาไว้ โอ้โหมันยังตามมาอยู่ โอ้ย โอ้ยกูติดสโลว์สิบสองวิแล้วกูก็จะโดนฟันไปทีนึง กูรู้ชะตากรรมตัวเอง โอ้โห ฮะ ยังไม่หายไป ยังไงก็ต้องดูหลังต่อไป เพราะ ยังไม่ชัวร์ อืม ห้องสับคัดเอา เอ๊ะ ห้องสับคัดเอาอันนี้ห้อง meeting room ไม่มี โอ้ย โอ้ย โห ยังจะมาอีก มึงหืมต่อไป โห เมื่อกี้มีมีจุดไหนไม่รู้ที่เรา อ้าว โอ้ยไม่ไหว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  โอ้ ห้องคอม ห้องคอมเรายังไม่ได้ไป ยังจะเล่นซ่อนแอบเฮ้ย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 
消したよ。
ห้องซีเรามายังวะเนี่ยโอ้โหลืมไปหมดแล้วเนี่ย เฮ้ย โอ้ว้าว มันจะมีชาติไหนไม่ได้ที่เราจะหนีพ้นได้เนี่ย ครั้งที่แล้วเราทำไปได้ยังไงวะเนี่ย มีดยังจะป่า โอ้ โหโคตรไกล อันนี้ห้องอะไรเนี่ยโอ้โห โอ้ย โอ้ยิ่งวิ่งมันยิ่งตามอะ แต่มันก็ต้องวิ่งอะถ้าไม่วิ่งเราโดนเชือดแน่เลยเนี่ย พ้นยังเนี่ย เฮ้ยยังไม่พ้นอีกเหรอ โอ้ย ไม่หมดไม่สิ้น วนลูปอยู่กับที่ โอ้โหเราจะได้เข้าห้องสักห้องไหมเนี่ย โอ้ย โอ้โหแล้วเสียงคือใกล้มาก หืมอะไรหลายรอบ ยังไง ยังไงเอ่ย หึ เดี๋ยวนะ คือมันอยู่ชั้นล่างถ้าเราไปเราเจอมันแน่ เพราะฉะนั้น เราจะต้องเลี้ยวไปที่อื่น ห้องนี้เรามาอย่างวันนี้ ลืมไปหมดแล้ว ไม่เจอเลย อย่างมันว่างเปล่าไปหมด กว่าจะ พ้นมาได้นี่รอบไปเกือบครึ่งชั่วโมง เดี๋ยวดู ตรงนี้ดิว่ามาไหมไม่มา เออ ถ้าปิดไฟจะได้ผลเปล่าเนี่ย เฮ้ย โอ้ตกใจหมดมันสับคัดเอาทิ้ง โห ห้องล็อกอยู่นี่ต้องมีเลขแน่นอน ขอวนกลับไป สักหน่อยนะ ห้องพยาบาล <sighs> ห้องพยาบาลอยู่แถวชั้นสองอ่ะ อืม โหแล้วยิ่งที่โหแล้วที่โล่งๆอย่างนี้ โอ้โห ปิดประตูแม่ง โอ้โหแล้วติดพิษติดอะไรอ่ะ โคตรน่าเกลียดเลย ล็อกด้วย โอเค เยี่ยม เมื่อกี้เราสามารถปิดประตูกันเขาได้เปล่าเนี่ย เมื่อกี้ปิดไปแล้วแล้ว ไม่โผล่มาอีกเลย แต่ก็คงยื้อได้สักพักนึงอะ อันนี้ผมจะสับสนหน่อยนะว่าห้องไหนมาบ้างไม่มาบ้างเนี่ย อืม อืม จากใจนะคือ ถ้าเป็นในตู้อะหัวหล่นลงมามันจะตกใจกว่านี้อีกอันนี้คือตัวผมชินละ อันนี้ห้องอะไรเนี่ย ห้อง เอ สอง ล็อก เอ สาม รู้สึกว่าจะเข้ามาแล้วแต่ก็ไม่มีอะไร เดี๋ยวจำไว้ก่อนห้อง เอ สอง มันล็อกอยู่ ห้อง เอ สอง และ บี สาม โอเค ห้อง เอ สอง กับ บี สาม ไม่เจออะไรเลยอะ อืม มันมีกี่อ่างวะเนี่ยสามอ่างเปล่าวะ โอ้ ตัวสั่นไปหมดแล้ว เอ สอง กับ บี สาม โอเค เอ สอง บี สาม เราได้กุญแจ เอ สอง มา กลับไปที่เดิมดีป่าวะเนี่ย ไม่เสี่ยงดีกว่าวะ ผมกลัวอยู่หลัง จะอยู่หน้าอยู่หลังแทบไม่ต่างกันเลย อืม เฮ้ย ซี สอง เหรอ เอ สอง บี สาม เดี๋ยวนะ เอ สอง บี สาม เอ้า เอ สอง บี สาม อ๋อ กิน สามารถกินไอ้นี่ได้ กินน้ำแล้วมันจะเพิ่มเลือด เอ สอง เอ สอง บี สาม กับ ซี สอง ใช่ไหมเนี่ย อืม กุญแจ บี สาม นี่เรายังไม่ได้ อืม โอ้ ให้ตายเหอะระแวง ห้อง เอ สอง ดูสิ โอเค ห้อง เอ สอง เลขห้า แจ่ม เลขห้าช่องสาม โอเค ทำไมไม่ได้ยินเสียงมันพูดอะไรเลยวะ ดูคลิปเอง เดี๋ยวนะ ทำไมรู้สึกว่ามันเงียบผิดปกติ What? อืม Meeting room เอ๊ะมันเงียบผิดปกติแฮะ เราได้เลขห้าช่องสาม โอ้ เฮ้ย อ๋อ รู้ละทำไม น้องเขาบั๊ก มันก็สวยดิ เยี่ยม เราเราจะเดินไปดีกว่า น้องน่าจะติดบั๊กครับผมนะ ยังอยู่เปล่าเนี่ย ยังอยู่นี่วะ น้องติดบั๊กฮัลโหล ดีละ ผมจะดวงดีดู คือ คืออยู่ในห้องนั้นหวังว่าคงจะไม่สับคัดเอานะ ห้องดีสามว่าไง ห้องดีสามโอ้โหล็อกอีก A B C D โอ้โห C สาม อันนี้เรามาแล้วใช่ไหม ตู้อะไรก็เปิดหมดแล้ว โอเค น้ำ ผมก็ว่าอยู่ทำไมไม่ได้ยินเสียงพูด ไม่ได้ยินเสียงอะไรเลย ที่ไหนได้ติดบั๊กอยู่ในห้อง power ไม่มีกุญแจ เอ้ย เดี๋ยวนะ เราได้กุญแจ อ๋อ กุญแจ ซี สอง โอเค อืม โอ้ย ห้ากับแปด ได้ห้าแปด ห้าช่องสาม แปดช่องสี่ โอเค ห้าช่องสาม แปดช่องสี่ อืม ได้กุญแจห้องดีมา อันนี้ห้อง A ห้อง A ห้องหนึ่งเปล่าวะที่ว่า ยังล็อกอยู่อะ เราต้องไปห้องดี เฮ้ย คันจมูก อืม อันนี้ห้องอะไรเอ่ย อันนี้มันห้อง B เอ้ย ห้อง D อ๋ออยู่ตรงนี้ แต่ขอดูก่อนว่ายังอยู่ไหม ยังอยู่นี่หว่า โอเค เราอย่าไปรบกวนอะไรเขา เราเราขอไม่วิ่งจะดีกว่าถ้าวิ่งกลัวออกมาได้ เยี่ยมปิดประตู ได้ห้ากับแปด ศูนย์ศูนย์ห้าแปดโอเค เราได้ศูนย์ห้าแปดมาครับผมนะ เหลืออีกเลขเดียวเท่านั้นครับ เยี่ยม ห้องกุญได้กุญแจ บี สาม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  อยู่ไหน บี สาม เราต้องไปตึก B เอ่ออันนี้ห้องอันนี้ห้อง C โอเค เอ่อห้อง B บี สาม บี สาม เราเดินเดินมาเมื่อกี้เหรออันนั้นห้อง D ไม่ใช่เหรอ อันนี้ห้อง A ใช่ไหมอันนี้มันห้อง A ห้อง B อยู่ แถวตึกนี้เปล่าวะ ห้อง B ห้อง B อันนี้มันห้อง C งั้นแสดงว่าห้อง B อยู่ข้างล่างถ้าหาไม่เจอ อ่า โอ้ B B ยิงติดบั๊กต่อไป อันนี้ B ไหม เออมองไม่เห็น อันนี้มันห้อง D นี่หว่า เดี๋ยวนะแล้วห้อง B มันอยู่ไหนวะเนี่ย น่าอยู่ข้างหน้าเนี่ย โอเคห้อง B เราได้ศูนย์ห้าแปดมา ศูนย์ห้าแปดโอเคนะ เอ่อ จุ๊บ โอเค หกศูนย์หกศูนย์ห้าแปด แจ๋ว หกศูนย์ห้าแปด โอเค หกศูนย์ห้าแปดจำไว้ก่อน เราจะเดินไปเราจะไม่วิ่งเพราะกลัว กลัวรุ่นน้องวิ่งออกมาได้ หกศูนย์ห้าแปดหกศูนย์ห้าแปดผมต้องย้ำหลายๆรอบถ้าผมไม่ย้ำบอกเลยลืม หกศูนย์ห้าแปด หกศูนย์ห้าแปด
それ。
เฮ้ย ไหนวะ โอเคโอ้ ชิบหายละ
私は
เฮ้ยเดี๋ยว
すること許可しない。
ไม่เอานะ เอา เอ๊ะ เฮ้ย
ねえ、先輩。
私はあなたが一度行きたかったことにしてます。
เฮ้ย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  นี่อะไรเนี่ย
したがって、私はあなたを手放すことにしました。
เอาเอา เอา
兄さん
เอา
行くぞ。
โอ้ย เอา what เกิดอะไรขึ้น